22 มิถุนายน วันพาแมวมาที่ทำงาน
แต่
เรามีแมวอยู่แล้วนี่นา
งั้นวันนี้
เราจะพามาดู one day ในแมวออฟฟิศกัน เข้ามาเราก็จะเจอเลย
เยสาวบัญชี
กินเก่งมาก
กินทั้งวัน
ขึ้นมาชั้น2ก็จะเจอพี่แม่บ้าน
ฉลามไปกวนอะไรพี่เขาครับ
ยังเข้าห้องทำงานไม่ได้
ต้องเลี้ยวไปให้อาหารแก๊งแมวหลังคากันก่อน
ชุมชนแมวหลังคามันยิ่งใหญ่จริง
คิดว่าตุ้ยก็คงเป็นลูกของใครสักคนในนี้แหละ
ๆได้เวลาทำงานแล้ว
อ่ะเจทับคีย์บอร์ดอยู่อะออกไป
คีย์บอร์ดเด้งหมดแล้วเนี่ยยายจิ๋วมาช่วยทำงานด้วยนะ
จะทำงานธรรมดาก็ไม่ใช่แมวออฟฟิศทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยจ้า
และก็ถึงช่วงเวลาที่พี่ๆรอคอย
พักเที่ยงแล้ว
ขอกินข้าวให้สบายใจ
แต่ฉลามก็ยังคงคอนเซ็ปต์จ้องจะกินของนุชโอ้ยจะได้กินไหมวันนี้
พักเที่ยงยังมีเวลาเหลืออยู่ขอแอบเล่นกับตุ้ยก่อนสักหน่อย
ไม่เล่นด้วยกันหน่อยละเจ๊
พอเล่นเสร็จก็เริ่มเลยถ้ามาวนเวียนแถวตู้ก็คือตุ้ยจะกิน
โอ๊ย กัดทำไม
ไม่เห็นต้องใช้กำลังกันเลย
ได้นมและบายใจก็เข้ายานเป็นที่เรียบร้อย
ทำงานกันต่อ
ทำงานอยู่เพลินๆเขียวก็แวะมาอ้อนกำลังใจพี่ๆครับ
ใช่ มาให้ เวลา4 โมงเย็น
ป๊าป๊าก็จะลงมาให้ข้าวเด็กๆไม่ต้องแย่งได้ทุกคน
ครับ และเวลาที่พี่รอคอย
5 โมงแล้วจ้า
แต่กลัวจะทนความคิดถึงไม่ไหว
ขอตุ้ยกลับบ้านไปด้วยแล้วกันนะครับ
และนี่ก็คือ
One day ของวันพาแมวมาที่ทำงานฉบับแมวออฟฟิศ
และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่ทำงานใครมีแมวป่วนแบบนี้บ้างเม้นไว้เลยมาคุยกัน